เอาเลยครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Undecember กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Build Skill ใหม่ที่ผมได้ทำการลองทำดูนะครับ ซึ่ง Build Skill นี้ครับ มันสามารถ Adapt ได้ไปได้อีก สองถึงสาม สายเลยก็ว่าได้ ซึ่ง Build Skill นี้ผมตั้งชื่อว่าระเบิดน้ำแข็งสายฟ้า แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ซึ่ง Build Skill ที่ผมพูดถึงใน part นี้นะครับ มันสามารถ Adapt ไปได้อีกอย่างละสองสายนั่นคือเรื่องของศรน้ำแข็งสายฟ้า หรือว่าศรระเบิดน้ำแข็งก็ได้เหมือนกันเนาะซึ่งมันจะมี skill หลักๆ คือระเบิดน้ำค้างแข็งที่เป็น core หลักที่สามารถเป็น skill ย่อยที่ลิงก์กับสายธนูก็ได้ หรือว่าใครจะเล่นเรื่องของวายุลมบ้าหมูในรูปแบบของวายุลมบ้าหมูสายฟ้าฟาดก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือสามารถ adapt ได้สองสายเลย แล้วแต่สถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอนะครับ อยากเล่นรูปแบบไหนเนาะ ซึ่งไอ้ build เนี้ยที่ผมใช้นะครับหลักๆเลยจะเป็น skill นี้นะ ก็คือระเบิดน้ำค้างแข็ง เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อนละกัน อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อนๆก็ได้มองเห็นได้ชัดเนาะ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้ขวานนี้ เราไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับ คือผมใส่มาเพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสได้รับทองตรงนี้เฉยๆนะครับ ปริมาณได้รับทองเวลาผมเข้าไปบู๊ระยะใกล้ๆ skill หลักๆของเราจะมีแค่อันนี้ครับระเบิดน้ำค้างแข็งที่จะต้องลิงก์กับเรื่องของโซ่สายฟ้า โซ่สายฟ้านี่จะมีเรื่องของความเสียหายต่อเนื่องของเขานะครับ ที่เป็นจำนวนโซ่อยู่ที่ ห้า โซ่ ถ้าจะทำให้ skill โซ่สายฟ้าและระเบิด น้ำค้างแข็งเนี่ยแรงมากขึ้น ต้องทำให้ค่า critical ของเรามันสูงมากขึ้น ซึ่งผมเลย ใส่พวกนี้ขึ้นมาครับ ก็คือเล็งเห็นจุดอ่อน ที่จะให้ค่า critical อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อมาคือความเสียหาย critical อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผนวกกับที่เป็นเจาะสายฟ้าด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มเรื่องของความเสียหายสายฟ้าอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลิงก์กับสายฟ้า ส่วนระเบิดน้ำค้างแข็งสิ่งที่ผมขาดไปหนึ่งชิ้นก็คือเจาะน้ำแข็ง ถ้าผมมีเจาะน้ำแข็งก็สามารถใส่ครบเซตนี้ได้เนาะ และผมก็ใส่เรื่องของสังหารหมู่ที่จะเพิ่มความเสียหาย critical แล้วก็เล็งเห็นจุดอ่อนเหมือนกันครับ จะเน้นค่าคริ เซตนี้เราจะเน้นคริเป็นหลักเนาะ แล้วก็ร่ายไวนี่คือจะทำให้ความเร็วในการร่ายของเราอ่ะมันปล่อยได้เร็วมากขึ้นนะให้จากที่ปกติมันช้านะทำให้มันปล่อยได้เร็วๆให้มันเร็วและรัวมากขึ้นนั่นเองสำหรับบิวผมเนาะ ส่วนอันอื่นนะครับ พวกกลิ้งหลบกระโดดโจมตีนี่เราใส่ปกติจะใส่เป็นกลิ้งหลบก็ได้ครับ จะใช้เป็นกระโดดก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น blink ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แล้วผมก็มีอันเก่าที่อิงมาจากเรื่องของพิษที่เราเล่นก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะเพิ่มเรื่องของความเสียหายธาตุมาด้วยนะครับ ขยายความเสียหายแล้วก็อันนี้ผมจะใช้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความเร็วในการร่ายนะครับ บวก ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านบนจะเป็นความเสียหายธาตุ อันนี้เราจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะคะในจุดนี้เพราะว่าน้ำแข็งก็จัดว่าเป็นธาตุเหมือนกันนะ จะทำให้ความเสียหายน้ำแข็งมันแรงมากขึ้น ลักษณะบิวจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแคปไปดูได้นะครับ ในส่วนต่อมานั่นก็คือเรื่องของ Zodiac ในหน้าต่างของ Zodiac นะครับ หลักๆผมจะเน้นเรื่องของว่องไวกับไหวพริบ เพราะว่าเราใช้มานาเนาะ ก็เลยจะไม่ได้ลงเรื่องของพละกำลังจะทำให้ตัวละครเราบางหน่อยนะครับ เรื่องเลือดจะน้อยลง ในโซนของอันแรกนะครับ เราจะลงเรื่องของเมื่อโจมตีครับจะมีความเสียหายบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลังชีวิตด้วยเพื่อชดเชยกับสิ่งที่เราเสียไปเนาะ เราก็อัพลงล่างไปเลยนะครับ อันแรกในโซนต่อมาคือหน้าผา เราจะอัพเรื่องของเมื่อใช้คาถาความเสียหายบวกห้า แล้วก็พลังชีวิตด้วย ไล่ไปประมาณนี้แค่นี้พอ ในส่วนกลุ่มสองครับ เราจะเล่นเรื่องของป่า จะเล่นเรื่องของความเสียหายนะจะมีเรื่องของเสียหายธาตุมาด้วย ก็ไล่แถวล่างขึ้นไปเลย ขั้นสาม จะลงเรื่องของอัญมณีครับ เป็นความเสียหายธาตุ แล้วก็ความแม่นยำของคาถาเนาะ นี่ไล่ไปเลย ต่อไปครับขั้นสี่จะลงเรื่องของเมล็ดพันธุ์ จะใช้เรื่องของความเสียหายเหมือนเดิมของคาถา ให้คาถาเราแรงมากขึ้น ช่วงแรกจะเป็นเรื่องของความเสียหายเป็นหลักเนาะ แล้วก็ขั้นห้าจะลงเรื่องของแสงวาบเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องของความเสียหายธาตุ แล้วจะมีเรื่องของเกราะมาด้วย จากนั้นจะเป็นเรื่องของด้านบน เราจะลงเรื่องของความสว่างไว้ด้วยนะครับ ความสว่างนี้จะมีเรื่องของจุดนี้นะ ความเร็วโจมตีบวกยี่สิบ แล้วก็ความเร็วได้บวกยี่สิบ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วบวกสิบห้า เราจะอัพไล่ธาตุอย่างนี้ครับ ไล่ขึ้นไปแล้วก็ลงขวาล่างไปเลย แล้วจะมีเรื่องของครอบงำที่จะเพิ่มเรื่องของความเสียหายคุณสมบัติหลักบวกยี่สิบห้าจนถึงสี่สิบห้า แล้วก็เจาะเกราะค่าป้องกันบวกห้า แล้วก็เจาะเกราะธาตุอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้เจาะเกราะมันแรงขึ้นเนาะ ก็ไล่ไปทั้งหมด อันนี้ก็อันเดียวๆครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของความเสียหายธาตุบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเลือกไว้เนาะ นี่ขั้นต่อไปทางด้านนี้นะ ลงเรื่องของเมมิรา จะเป็นเรื่องของเมื่อโจมตีความเสียหายบวกสิบ อันนี้จะเป็นความเร็วโจมตี ลมหายใจจะเป็นเรื่องของความเสียหายธาตุนะครับ เราจะเล่นเรื่องของข้างบนด้วยเรื่องของค่า critical คาถา แล้วก็ทางด้านกลางก็จะเป็นเรื่องของสายฟ้า หรือว่าเพื่อนๆจะลงเป็นเรื่องของน้ำแข็งไปเลยก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าสายฟ้าจะดีกว่า เพราะว่าผมจะบิวเรื่องของ วายุลมบ้าหมูสายฟ้าแน่เราเอาไว้แบบเคลียร์มอนเร็วๆเนาะ เพราะว่าเกมนี้คือคือทุกคนแบบบิวสกิลได้แรงอยู่แล้ว แต่ตัวละครเราจะบางเฉยๆ ถ้าเราสามารถเคลื่อนที่เร็วด้วยหลบหลีกได้ไว อันนี้ก็จะดีมาก ในโซนด้านล่างครับ เราจะลงเรื่องของกลิ่นหอมนะครับ ก็จะมีเรื่องของความเสียหายบวกเก้า แล้วก็เล่นเรื่องของค่าที่ critical แล้ว อันนี้ก็คือเราจะเล่นคริเป็นหลักแล้ว ให้ค่าคริเราเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ อยู่ทางด้านซ้ายเนาะ จะลงในโซนนี้ ไลอาร์นะจะเป็นเรื่องของเมื่อเราติดตั้งอาวุธสองชิ้น ก็อยู่ที่ว่าเพื่อจะติดตั้งอาวุธแบบไหน สองมือหรือว่าอาวุธโล่ อ่า ถ้าถือโล่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเล่นแบบสองมือก็เซตประมาณนี้นะครับ ไล่ลงไป ส่วนด้านบนจะมีจุดนี้ด้วยที่ผมยังไม่ทำการปลดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปนี่จะเป็นเรื่องของความเสียหาย คือประเภทของสายโจมตีอ่ะเราจะบิวได้สูงสุดจนถึงประมาณเลเวล แปดสิบสอง หลังจาก แปดสิบสอง ขึ้นไปครับ ในการอัพ Zodiac ของกลุ่มดาวอ่ะจะกลายไปเรื่องของการป้องกันธาตุเพิ่มค่าป้องกันเพิ่ม เอส พี ไป ก็คือในการบิวสูงสุดก็คือ แปดสิบสอง คือสุดๆแล้วของสายแต่ละสายที่ทุกคนจะเล่นนะครับ อย่างต่อมาเรื่องของค่าอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่จะใช้เป็นมีดสั้นลงทัณฑ์ พยายามรีให้ได้ค่า critical ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือค่า cri ตัวเนี้ย สิบห้าจุดสอง กำลังดี แต่อีกชิ้นหนึ่งผมผมรีไม่ได้ cri นะฮะแต่มันเป็น สิบสามจุดห้า ก็พยายามรีให้ได้แบบออฟ cri สวยๆ แล้วก็ option ข้างล่างครับ เป็นเรื่องของโอกาสติด cri หรือว่าเพิ่มค่า cri อุปกรณ์ ความเสียหาย critical อะไรประมาณนี้ครับ อย่างน้อยทำให้ค่า critical เราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สร้อยคอตอนนี้ผมยังขาดเรื่องของสร้อยคอ critical ถ้าได้สร้อยคอ critical มาจะดีมาก อันนี้ก็จะเป็น status ตัวละคร จะสังเกตว่าเรื่องของค่า critical ผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังน้อยอยู่นะ โอกาสติด cri ยังน้อยอยู่ ถ้าให้มันสูงกว่านี้ได้จะดีมากๆนะครับ อันนี้เริ่มเป็นเรื่องของการ build skill นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเอาตัวละครเราไปลงให้ทุกคนดูแล้วกันครับ ว่าจะเป็นยังไง อาจจะแตกต่างเรื่องของพิษกันสักหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นอีก build หนึ่งที่แตกต่างมากขึ้นเนาะ มาฮะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาลองในรูปแบบของการทดสอบการต่อสู้นะว่า แต่ละฮิตที่เราปล่อยไปจะเป็นยังไง ซึ่งแต่ละ skill ที่เราปล่อยมันจะมีความเสียหายอยู่สองรูปแบบ ก็คือความเสียหายที่เป็นของน้ำแข็งแล้วก็เป็นของสายฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูฮิตแรกปล่อยไปปุ๊บ เห็นไหม คือ critical หลักจากการปล่อยน้ำแข็งไปอ่ะเป็นลูกระเบิดใช่ไหมอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เวลามันกระจายต่อมันจะมี damage ต่อเนื่องไปแต่ละตัวปุ๊บเห็นไหมตัวละประมาณหมื่นนะครับมีหลักพันด้วยนะ ซึ่งโอกาสติด cri มันไม่จำเป็นว่าต้องติดแค่ตัวแรกตัวเดียวนะครับ อาจจะติดตัวที่สองก็ได้ แล้วก็ศัตรูก็จะติดสถานะช็อตแต่จะไม่มี damage ในจุดนี้นะ ช็อตกับไอเย็นนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราแบบยังไม่ได้ buff นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นนะ แปดหมื่นแปด เก้าหมื่นหก เก้าหมื่นเจ็ด หนึ่งแสน โอเค นี่เห็นไหมก็หลัก damage หลักอยู่ที่ เก้าหมื่น จนถึงแสนต้นๆ ส่วนความเสียหายสายฟ้าที่จะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ประมาณต่ำสุดก็คือประมาณ แปดพัน สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รอบยิ่งค่า cri เรามากเท่าไหร่ครับ เวลาเราปล่อยไปอ่ะ น้ำแข็งจะไม่ได้ระเบิดแล้วเป็น cri อย่างเดียวแล้ว เวลาสะเก็ดหรือว่าสายฟ้าที่มันกระจายออกไปอ่ะ มันก็จะติด cri ไปด้วย เดี๋ยวเราลองมาใส่ buff กันหน่อยละกัน ก็คือ buff นี้ก็คือสัญลักษณ์ธาตุควบแน่น ความเสียหายธาตุบวก เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูซิว่าเวลาเราปล่อยมันจะเป็นยังไง ปุ๊บ เห็นไหมมีแสนด้วยนะ ติดแสน ถ้าใช้ดีก็หาเป็นของ critical ดีกว่านะครับ จะช่วยเพิ่ม buff ดีสุด อ่า โอกาสติดแสนง่ายขึ้นนะ เมื่อกี้ นี่แสนเจ็ด เห็นไหมโอกาสติดหลักแสนอะง่ายขึ้น และอย่างต่อไปละครับ เรื่องของปลดปล่อยธาตุอันนี้จะเป็นเรื่องของขยายความเสียหายธาตุ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการร่ายให้มันมากขึ้น คือไอ้สองอันเนี้ยครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ธาตุกับเรื่องของ ปลดปล่อยธาตุมันเป็นเรื่องของการขยายความเสียหาย ซึ่งมันความเสียหายมันเหมาะกับประเภทของธาตุพิษซะมากกว่าเนาะ ในจุดนี้เราสามารถหาอย่างอื่นมาเปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ drop สิ่งที่ผมต้องการ ก็เลยอาจจะใช้เงี้ยชั่วคราวไปก่อน โอ้แสนสองแต่เรื่องของความเสียหายก็จัดว่าใช้ได้เหมือนกันนะ มีแสนสองแสนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ได้สุดสำหรับประเภทของสาย critical นะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ บิวสกิลระเบิดน้ำค้างแข็ง สายฟ้า เอ้ย ชื่อโคตรเท่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองบิวก็ไปลองบิวกันได้เนาะ หลังจากบิวเนี่ยผมมองว่าบิวเนี่ยเป็นเป็นบิวหลังจาก Act สิบขึ้นไปนะครับ ในส่วนหนึ่งถึงสิบเนี่ย ผมแนะนำเพื่อนๆให้เล่นเรื่องของพิษไปเลย จบไวเล่นง่าย หลังจากสิบขึ้นไปเพื่อนๆอยากจะบิวอะไรก็สามารถบิวได้ต่อจากนั้นเลย มันจะมันจะง่ายกว่านี้นะครับ ในการบิวแต่ละอย่างเนาะ ก็ลองปรับปรุงกันไปเรื่อย ถ้าอยากให้สุดจริงๆก็ประมาณสักเลเวลแปดสิบแล้วค่อยแก้บิวใหม่ครับ มันจะทำให้เราเล่นสายแต่ละสายที่เราแก้น่ะไปสุดจริงๆของแต่ละสาย ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้สุดสำหรับสายที่ผมเล่นนะปัจจุบันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ใน part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมก่อนใครด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ